ชื่อโคมทองชัยสมภารอายุเจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสิบสี่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนา
ค่ะ มีอาการเป็นยังไงคะคุณแม่
อาการชาที่ฝ่ามือทั้งหมดเลย
อ่า มือไหน
ก็เป็นมาทั้งแขนเนี่ย
อ่า ทั้งแขนเลย
ค่อยชาที่ปลายนิ้วแล้วก็ทั้งแขน
ทั้งแขน เป็นมานานหรือยังคะคุณแม่
ก็ประมาณสองสองสามเดือนแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่านั่งนั่งไม่ค่อยออกกำลังกาย ให้ให้ขยันออกกำลังกายแล้วเอายาไปทาน
อ่า
ถ้าไม่หายก็ให้เอาน้ำอุ่นแช่ว่างั้น ถ้าไม่หายแล้วค่อยมาหาหมออีกครั้งหนึ่งนวดเองประจำเลยว่างมาก็ไม่ดีขึ้น
แล้ว ไม่หายชาไม่หายปวด
ไม่ค่ะ
คุณแม่จะเป็นอาการปวดนี่ทุกห้านาทีเหรอคะหรือยังไง
ชาอยู่ทุกสองสามชั่วโมงก็ชามาครั้งละห้านาทีสิบนาที
อาการ แต่ตอนนี้กำลังชาใช่ไหมคะคุณแม่
ตอนนี้กำลังชา
แล้วคราวนี้ชาที่แขนด้วยหรือเปล่า
เริ่มมาเริ่มชาขึ้นที่แขน แต่ก่อนทำชาจากปลายนิ้วมาหาฝ่ามือ
แต่ตอนนี้ชาแขนด้วย
ตอนนี้เริ่มชามาที่ข้อมือ
ข้อมือมาที่แขนแล้ว ตอนนี้ไอ้ข้อมือกับแขนนี้ชามาได้กี่วันกี่เดือน
เพิ่งเป็นได้สองสามอาทิตย์เนี่ย
สองสามอาทิตย์ตอนนี้ก็ชาใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ก็ชา
อ่า ก็ชา ชาแล้วปวดด้วยไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดนะคะ อ่า เป็น เป็นข้างซีกซ้ายเนาะ
ข้างซ้ายมือค่ะ
เออ ซีกซ้ายข้างซ้ายมือเนาะ
โชคดีแล้วได้มาเจอยากได้
อาจารย์วิค่ะ
พูดถึงอาจารย์วิเนาะ
อ่า
หรือใช้พลังจิต
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะบอก ค่ะ เป็นไงคะคุณแม่
ชาที่มือค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ ตอนนี้หลังจากรับพลัง
ทีนี้คุณนวดให้ก็ดีขึ้นเยอะอยู่
ค่ะ เมื่อกี้รับพลังเท่าไหร่คะ
ห้านาที
ค่ะ เมื่อกี้รับพลังบำบัดห้านาทีนะคะค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้เป็นยังไงคะ
ดีดีดีขึ้นเยอะ
มือ ดีขึ้นยังไงคะ หมายถึงว่าอ่า
หมายความว่าหายชาขึ้น
ตอนนี้หายชาเลยใช่ไหมคะ
หายชา
หายชาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็แขนเหรอคะ ที่ชา
แขนที่ชาก็ดีขึ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
จะว่าหายเลยก็ยังไม่ใช่ยังชาอยู่
อ๋อ ยังชาอยู่แต่นี่เป็นการรับพลังแค่ห้านาทีจริงๆ
ยังชาอยู่ แค่ห้านาที
ถ้าเรามีแพทย์แผนไทยประยุกต์มาด้วย แล้วก็จะได้ให้เขาเคลียร์พลังลง
ค่ะ
มันก็เป็นการบำบัด
ก็ก็ก็อยากมาให้ทำให้
ค่ะ
ก็เลยมาทำเยอะ เดี๋ยวนัดเวลาหรือที่ไหนก็ได้
ค่ะ สมัยค่ะ สมัยก่อนคุณแม่ไปไปนวดไปอะไรเงี้ย ไม่เคยหายใช่ไหมคะ หรือยังไง
ก็นวดผ่อนคลายเฉยๆค่ะ ไม่ได้นวดแบบพลังอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็จับเอง นวดเอง
นวดเองอยู่ประจำทุกวัน
แล้วแต่หายไหมคะ
แต่ไม่หาย
ไม่หายใช่ไหมคะ อันนี้รับพลังห้านาที นี่แหละค่ะคือพลังบำบัด
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาจะพาคุณหมอมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นการรับพลังบำบัด
จ้ะ
โดยที่ยังไม่ได้มีหมอร่วมด้วย
ใช่ใช่
ถ้ามีหมอร่วมด้วยมันจะเป็นศาสตร์องค์รวม
น่าจะดีขึ้นเยอะ
จะเป็นศาสตร์องค์รวม โอเคค่ะ ขอโทษ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบ ค่ะค่ะ